มานั่งดู IG โอบปราง เห็นแล้วยิ้มไม่หยุดเลยอะ sansernนักข่าวมือถือ ปกติอะเจอแต่คนทำผิดแล้วไปได้ดี แต่คู่เนี้ยทำให้เห็นว่าคนที่ตั้งใจรักอะมันก็ต้องได้เจอรักที่ดีๆบ้าง นี่สินะเรียกว่าคนที่ใช่ในเวลาที่เหมาะสม อบอุ่นหัวใจเลย รูปคู่มาแล้ว โอบปรางแก้มแนบชิด อวยพรวันเกิดยังไงให้คนอิจฉา เมื่อโอบนิธิจับมือปรางโพสต์รูปวันเกิด โพสต์รูปคู่อวยพรวันเกิดเลดี้ปราง หลังออกมายอมรับว่าศึกษาดูใจกันอยู่ หลังควงคู่ไปเกาหลีด้วยกันเมื่อต้นปี โดยล่าสุดวันที่ 5 เมษายน เหมือนน้ำตาลที่เคี่ยวและเริ่มหวาน โดยล่าสุดมีรูปคู่แนบแก้มล็อตใหม่ โดยทางโอบโพสต์รูปผ่าน IG อวยพรวันเกิดเลดี้ปรางครบ 33 ปี พร้อมแคปชั่น Happy Birthday to Lady ปราง ตามด้วยอีโมจิรูปกระต่ายน้อย เห็นแล้วอ่ะอยากมีคนของใจกันทั่วหน้าเลยสินะsansernนักข่าวมือถือ